REDS SCOUTER ขอเสนอ เจเรมี่ ฟริมปง ว่าที่แบ็คใหม่สายซิ่งสปีดนรก ใกล้ปิดฤดูกาลเตรียมเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์ 2025 แฟนหงส์ใจตึกตักจ่อต้อนรับแบ็คขวาคนใหม่ จี้สะบัด รับไม่เล่น เน้นเกมรุก ชื่อของเขาคือเจเรมี่ ฟริมปง ก่อนอื่นมาทำความรู้จักนักเตะกันว่าเป็นใคร ทำไมทีมงานถึงเดินเกมไวซื้อเร็วแบบนี้ ปัจจุบันเขาอายุ 24 กำลังจะ 25 ในช่วงปลายปี ตำแหน่งหลักคือวิงแบ็คขวา ส่วนสูง 172 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา สัญชาติเนเธอร์แลนด์ โดยผ่านการติดธงรับใช้อัศวินสีส้มไปแล้ว 12 นัด ต่อกันที่ประวัติอาการบาดเจ็บ จะว่าสภาพร่างกายสมบูรณ์ก็ว่าได้ เพราะไม่เจ็บมาแล้วกว่า 3 ปี ผลสุดท้ายที่เคยเจ็บครั้งเดียว คือเจ็บเอ็นข้อเท้าในซีซั่น 2021-2022 พลาดการลงสนามไปกว่า 11 นัด ด้านค่าตัวฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 35 ล้านยูโร หรือ 29 ล้านปอนด์ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าด้วยค่าตัวบวกกับสไตล์การเล่น มันจะคุ้มค่าและเหมาะสมกับลิเวอร์พูลไหม ฟริมปงมีชื่อเสียงมากแหละในด้านเกมรุก เขาคือกองหลังที่เราจะเรียกว่าเป็นแบ็คขวาและก็น่าจะเขินๆเหมือนกัน เพราะแกเล่นเกมรุกเป็นหลัก ใช้คำว่าวิงแบ็คหรือปีกขวาคงจะเหมาะกว่า เพราะทั้งฤดูกาลนี้เล่นแบ็คจริงๆแค่ 4 นัด จุดเด่นอยู่ที่ความเร็วราวกับขี่มอไซค์เตะบอลคล่องไปกับบอลดี เห็นพื้นที่ไม่ได้พร้อมลากจี้ใส่คู่แข่งทันที แต่ก็ไม่ใช่คนที่สักแต่จะเลี้ยง เพราะเขาคือคนที่เข้าใจเกมและจะตะลุยเมื่อสบโอกาส แม้จะไม่ได้เก่งเรื่องเปิดบอลได้ทุกรูปแบบเหมือนเทรนต์เพราะเขาถนัดครอสจากริมเส้นเป็นหลัก แต่ปีนี้ก็แอสซิสต์ไปถึง 12 ครั้ง แสดงให้เห็นเลยว่าไม่ใช่คนห่วงบอล กับการสอดไปหาจังหวะจบในกรอบนั้น ฟริมปงดีกว่าชัดเจน หลายๆ ครั้งตอนทีมได้หลุดไปยิง แทนที่ตรงนั้นจะเป็นกองหน้า แต่เพื่อนเงยหน้ามองจะจ่าย คนที่วิ่งหน้าตั้งมารอยิง ดันกลายเป็นฟริมปงซะอย่างนั้น แถมเป็นคนที่วางเท้ายิงได้ดีทั้งสองข้างด้วย บอกเลยว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะได้คือประตูจากแบ็ค แน่นอนว่าเป็นประตูจาก open play มากขึ้น และจะใช้งานฟริมปงได้ดีที่สุด ต้องเล่นบอล direct และสวนกลับที่มีพื้นที่ให้เล่น ทีนี้มาดูจุดอ่อนกันบ้าง จากที่เห็นเลยที่เลเวอร์ เขาไม่ค่อยเล่นเกมรับ ส่วนหนึ่งเพราะแผนที่มีแท็บโซบาเป็น sweeper คอยซ้อนให้ และจุดที่จะว่าดีก็ดี จะว่าแย่ก็แย่คือ เขาเป็นคนที่ press ดุเข้าถึงบอลเร็ว แต่ถ้าคู่แข่งชิงโอกาส เปิดทิ้งไปที่ว่างได้ก่อน ก็หลุดได้ง่าย ๆเหมือนกัน อีกข้อคือส่วนสูงที่ไม่สูงมาก ตรงนี้อาจจะเจอปัญหากับลูกกลางอากาศได้ ถ้าเจอปีกที่รูปร่างดีๆแบบกักโป สุดท้ายผมขอให้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะคว้าฟริมปงมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้อยู่ที่ 100% เพราะตอนนี้โรมาโน่ here we go เป็นที่เรียบร้อย ตรวจร่างกายก็ผ่านไปแล้ว เหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง นี่คือก้าวใหม่สำหรับลิเวอร์พูลที่จะเปลี่ยนถ่ายจากการมีแบ็คที่ถนัดวางบอลเล่นลูกนิ่งมาเกือบ 10 ปี ผลัดใบมาเป็นตัวจี้ที่ถ่ายไปสุดเส้นบ้าง ผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มมิติไปอีกแบบ ในวันที่ซาร่าอายุมากขึ้น ถ้าสังเกตช่วงหลังบางโมจะเล่นแบบตัดในมายิงปั่น หรือหยอดข้ามไปเสาไกลให้กักโปมากกว่า แล้วมันก็ลงล็อกพอดีกับพื้นที่ว่างริมเส้นที่จะเป็นฟริมปงที่สอดขึ้นมาสร้างโอกาส ถ้านึกภาพง่ายๆ ก็เหมือนลูกที่แบดลี่แอสซิสในเกมล่าสุดอะสิ่งที่เป็นห่วงคือจะใช้เขายังไง เพราะระบบลิเวอร์พูลคือหลัง 4 ไม่มีตัวซ้อนให้เหมือนที่เลเวอร์ ตอนยุคคล็อปพอแบ็กเติมสูง เซนเตอร์อย่างโกนาเต้ก็ต้องออกจากพื้นที่มาเก็บงาน ส่วนยุคชล็อตก็ใช้กาเฟนแบกมาซ้อนเทรนต์นี่คือสิ่งที่ต้องรอดูต่อไป เพราะถ้าเป็นอย่างที่ผมคิด ปีหน้าเราได้ดูบอลกันแบบบันเทิงแน่นอน มีฐานแค่ 4 แบ็กสองข้างเติมสะบัด เชื่อว่าฟริมปงจะไปได้ดีกับโฉมใหม่ของลิเวอร์พูลที่เป็นทีมของชล็อตจริงๆ เขาจะเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่พลิกให้เกมสวนของเราลุกเป็นไฟ ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำจนลืมแบ็คคนเก่าไปเลย และนี่คือ REDS SCOUTER เจเรมี่ ฟริมปง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อยากให้ทำใครต่อ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจัดให้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ